หม้อหุงข้าวเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำงานหนักที่สุดในครัวของหลาย ๆ บ้านเลยก็ว่าได้ แต่ก็น่าแปลกนะครับ ที่มันมักจะเป็นชิ้นที่เราอาจจะดูแลเอาใจใส่น้อยที่สุด วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับง่าย ๆ ที่จะช่วยยืดอายุหม้อหุงข้าวคู่ใจของเราให้อยู่กันไปนาน ๆ เลยครับ เอ เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า พฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ในทุกวันที่เราทำไปแบบไม่ทันได้คิดเนี่ย มันอาจจะกำลังทำร้ายหม้อหุงข้าวของเราอยู่เงียบ ๆ ก็ได้นะครับ ซึ่งการดูแลที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ไม่แค่ทำให้อายุการใช้งานสั้นลงนะ แต่คุณภาพข้าวที่หุงออกมาก็อาจจะไม่อร่อยเหมือนเดิมด้วย รู้ไหมครับว่าการดูแลหม้อหุงข้าวที่ดีเนี่ย มันเริ่มต้นก่อนที่เราจะกดปุ่มหุงด้วยซ้ำไปครับ ใช่แล้วครับ ขั้นตอนการเตรียมตัวนี่แหละครับ คือเหมือนเป็นด่านแรกเลยนะ ที่จะช่วยปกป้องหม้อหุงข้าวของเราตั้งแต่แรกเริ่ม เคล็ดลับสำคัญก่อนหุงก็มีอยู่ 3 ข้อนี่แหละครับ ง่ายมากๆ แต่ส่งผลเยอะเลยนะ อย่างแรกก็คือ ล้างหม้อข้างในเบาๆ ก่อนใช้ทุกครั้ง เพื่อเอาฝุ่นออกไปก่อน ข้อ 2 นี่ไฮไลท์ไว้เลยครับสำคัญสุดๆ คือให้ไปซาวข้าวในชามหรือภาชนะอื่นก่อน เพราะการซาวข้าวในหม้อโดยตรงเนี่ย เม็ดข้าวมันจะไปขูดสารเคลือบกันติดจนเป็นรอย แล้วก็หลุดล่อนได้ง่าย ๆ เลยครับ และข้อสุดท้ายต้องเช็ดก้นหม้อด้านนอกให้แห้งสนิททุกครั้งก่อนวางลงไปนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้แผ่นทำความร้อนเสียหาย หรือร้ายกว่านั้นคือ อาจเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้เลยนะ เอาล่ะ พอเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อตอนที่หม้อกำลังทำงานอยู่ ก็ยังมีทริคเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ ที่จะช่วยให้ข้าวที่เราหุงเนี่ยออกมาอร่อยที่สุด แล้วก็ยังเป็นการถนอมหม้อไปในตัวด้วย พวกนี้เป็นเรื่องเบสิกที่ช่วยให้ข้าวสุกอร่อยทั่วถึงเลยครับ การตวงข้าวกับน้ำตามขีดที่เขากำหนดมาให้เนี่ย มันจะทำให้หม้อทำงานได้เต็มประสิทธิภาพพอดี แล้วก็ต้องปิดฝาให้สนิทตลอดเวลานะครับ เพื่อรักษาความร้อนกับแรงดันเอาไว้ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ พยายามใช้แค่ทัพพีที่เขาแถมมากับเครื่องเท่านั้นนะครับ เพราะมันถูกออกแบบมาแล้วว่าจะไม่ไปขีดข่วนผิวเคลือบนั่นเองครับ มาถึงขั้นตอนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ กินเสร็จแล้วก็อยากจะพักผ่อนใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วการดูแลทำความสะอาดหลังใช้งานเนี่ยสำคัญมากๆ เลยครับผม นี่เป็นกฎเหล็กข้อแรกเลยครับ และสำคัญที่สุดด้วยเพื่อความปลอดภัยของเราเอง ต้องถอดปลั๊กก่อนเสมอ แล้วก็ต้องรอให้หม้อเย็นลงจนสนิทก่อนนะครับ การราดน้ำลงไปตอนที่หม้อยังร้อนๆ อยู่เนี่ย อาจทำให้มันเสียหายจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เร็วเกินไปได้ครับ จริงๆ แล้วหม้อหุงข้าวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวหม้อชั้นในที่เราล้างกันบ่อยๆ นะครับ มันมีส่วนประกอบอีกหลายส่วนที่ต้องการการดูแลเหมือนกัน ตั้งแต่ตัวหม้อด้านนอก ด้านใน แผ่นทำความร้อน ไปจนถึงฝาหม้อกับช่องระบายไอน้ำเลย ซึ่งแต่ละส่วนก็มีวิธีทำความสะอาดที่เหมาะสมแตกต่างกันไปครับ ถ้าเจอข้าวติดก้นหม้อใจเย็นๆก่อนเลยครับ อย่าเพิ่งใจร้อนไปขัดไปถูแรงๆนะ วิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือ แช่ในน้ำอุ่นทิ้งไว้สักพักครับ เดี๋ยวข้าวก็จะนิ่มลง แล้วเราก็ล้างออกง่ายๆด้วยฟองน้ำนุ่มๆ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ห้าม ห้ามใช้ฝอยขัดหม้อหรือของมีคมเด็ดขาดเลยนะ เพราะนั่นเท่ากับเรากำลังทำลายสารเคลือบกันติดโดยตรงเลยครับ ใช้ไปนานๆเข้า บางทีอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมหม้อเริ่มมีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นอับๆติดอยู่ ปัญหานี้เจอกันได้บ่อยครับ แต่ต้องไม่กังวลไปเลยนะ เพราะมันมีวิธีแก้ไขที่ง่ายนิดเดียวจริงๆ วิธีนี้คือ work มากครับ แค่ใช้น้ำส้มสายชูที่เรามีกันในครัวเนี่ยแหละ ผสมน้ำตามสัดส่วนที่เห็นเลย แล้วก็กดปุ่มหุงข้าวตามปกติไปเลยหนึ่งรอบครับ กรดอ่อนๆในน้ำส้มสายชูเนี่ย มันจะช่วยขจัดคราบแล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ออกไปจนเกลี้ยงเลย พอเสร็จแล้วก็แค่เทน้ำทิ้ง แล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกที หม้อก็จะกลับมาสะอาดเหมือนใหม่เลยครับ เอาล่ะครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว และขอบอกเลยว่าสำคัญมากๆ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายแบบถาวร แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วยครับ ข้อนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ห้ามนำหม้อชั้นในไปตั้งบนเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าโดยตรงเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะความร้อนโดยตรงจากเตาเนี่ยจะทำให้หม้อเสียรูปทรง บิดเบี้ยวได้ แล้วสารเคลือบก็จะเสียหายไปด้วยครับ ตัวหม้อชั้นในเนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้กับแผ่นทำความร้อนของตัวมันเองเท่านั้นครับ แล้วก็มีอีกนิดหน่อยครับ อย่างแรก พยายามเลี่ยงการใช้อุ่นอาหารที่มันมากๆ หรือมีเครื่องปรุงรสจัดจ้าน เพราะมันจะทำความสะอาดยาก แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสารเคลือบในระยะยาวได้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่สังเกตเห็นว่าสารเคลือบมันหลุดล่อนออกมาเยอะมากๆแล้ว การลงทุนเปลี่ยนหม้อในใหม่ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเราเอง และสุดท้ายก็คือการเก็บรักษาในที่ที่แห้งและสะอาดครับ เห็นไหมครับว่าการดูแลเอาใจใส่หม้อหุงข้าวด้วยเคล็ดลับง่ายๆ พวกนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ช่วยยืดอายุการใช้งาน แต่ยังทำให้เราได้กินข้าวที่อร่อยขึ้นในทุกๆ มื้อ แถมยังมั่นใจได้ในความสะอาดปลอดภัยอีกด้วยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการดูแลหม้อหุงข้าวที่เรานำมาฝากกันครับ คำถามทิ้งท้ายที่อยากให้ลองคิดตามกันก็คือ พอมองไปรอบๆ ครัวแล้ว มีเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหนอีกบ้างไหมครับ ที่เราอาจจะละเลยการดูแลไป แล้วเราจะนำหลักการง่ายๆ เหล่านี้ไปปรับใช้กับเครื่องใช้อื่นๆ ได้ยังไงบ้าง